We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists. We fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise.
นะฮะ โอ้โห มีโชว์ครับ มีโชว์ โอ้โห โห นี่ฮะ Chiron Pur Sport นะฮะโอ้โห ร้อยสิบ anniversary ครับ Bugatti Chiron นะฮะ จอดกันริมถนนบอกเลยว่าเด็กดูไบจัดเองนะครับโอ้โหสุดๆครับ Sold three million fifty thousand dollars. จบครับ รถพี่ชอย Mac ดี ที วาย ครับ
Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies.
ตอนนี้ฮะก็มาถึงที่ San Francisco นะครับ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะ เป็นเวลาเช้ามากก็คือ สิบโมงกว่านะฮะ ไม่มีกล้องปกตินะครับ เพราะว่าอยู่ในอีกกระเป๋าหนึ่งตอนนี้ก็กล้องมือถือไปก่อนนะฮะเรียกว่าอากาศที่นี่ดีมากๆต่างกับที่แอตแลนตาที่ผมมานะฮะโอ้โหเรียกว่ามรสุมแบบพายุหนักมาก นี่คือถนนซานฟรานนะฮะโหผมเดินมาเพื่ออยากกิน Swensen's คือ Swensen's ที่นี่เป็นเจ้าแรกของโลก โอ้โหเหนื่อยเลยฟังเสียงผมก็รู้นะจะหอบนะฮะนี่เดินมาประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงจนได้นะฮะโอ้โหเรียกว่า โคตรเหนื่อยแต่ว่าคุ้มค่ามากโคตรอร่อยเลย อันนี้คือสาขาแรกของโลกเลยนะฮะอยู่ที่ San Francisco นะฮะทุกครั้งที่ผมมาที่นี่ผมก็ต้องมากินที่นี่นะฮะเรียกว่าโคตรอร่อย อันนี้คือของโปรดผมนะฮะเป็นเลมอนเชอร์เบตนะฮะที่เมืองไทยก็เรียกว่าเชอร์เบตมะนาวแบบนี้ดูความชันฮะ ดูนี่ถนนทั่วไปนี่โอ้โห อย่างชันครับได้ที่ผมเดินลงโคตรชิว เรียกว่าเป็นเมืองที่แบบติดอ่าวอะ คืออากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือฟ้าค่อนข้าง ครึ้มแต่ว่า ก็มีฝนลงแบบบางมากนะเรียกว่าไม่ไม่ไม่ได้มีฝนเลยหนึ่งในถนนที่มีชื่อเสียงมากๆนะฮะชื่อ Lombard Street นะฮะเป็นถนนที่เดี๋ยวผมแปะรูปไปให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นทางคดเคี้ยวนะฮะแล้วก็ชันมากๆเป็นการทดสอบฝีมือว่าถ้าคุณขับรถเก่ง มาซานฟราน ก็ต้องมาถนนเส้นนี้นะฮะ ก็คืออยู่ด้านนี้ครับด้านซ้ายนะฮะเห็นในไกลอ่ะดูนะฮะ ว่ามันทางคดเคี้ยวแบบ โคตรๆ Cullinan โอ้โห สีโดดเด่นนะฮะ แต่ที่โหดกว่าครับ Ford จี ที ครับ โอ้โห เอาละครับ ตาม Ford จี ที ซะหน่อยนะฮะ นานๆทีจะได้ เจอ Ford จี ที ขับบนถนนไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็ตามนะฮะ สุดๆทั้งนั้นครับ โอ้โห สุดตีนโอ้โห จัดไปกับ Countach นะครับโอ้โหสี่คัน อย่างหล่อครับ สุดๆครับ Countach สี่คันนะโอ้โห ฝั่งโน้นนะฮะมี ทาง Pista อยู่ด้วยนะครับ ไกลๆนั่นนะฮะ Pista Spider ครับโอ้นี่ฮะ Chiron Pur Sport นะฮะโอ้โหร้อยสิบ anniversary ครับ ใช่หรือเปล่า แต่ Pur Sport แน่นอนนะฮะ สุดๆครับคันนี้โอ้โห นี่นะฮะ Aven เอส วี เจ ครับ แล้วก็ สามห้าห้า Spider นะฮะ โอ้ Ford จี ที ลุยฝุ่น นี่ฮะ เรียกว่า วี แปด ทุ้มๆ อยู่ข้างหน้าเลยครับ โอ้โหเตะๆครับ จริงๆแทบจะไม่ต้องยกเลยนะฮะ โอ้โห ฝุ่นอย่างเยอะเข้าตา โอ้โห ด้านหลังผมเป็น Urus นะฮะ คาดลาย เรียกว่าหล่อๆกันเลยทีเดียว เมื่อกี้เหมือนเห็นรถพี่ชอยมาอีกรอบ แก้วนๆแถวนี้นะฮะ ชัดครับนี่นะฮะ รถพี่ชอย Mac ดี ดี วาย ครับ Flying Spur ครับ
Feet, continue straight to stay on seventeen Mile Drive.
อ่า จี ทีพูดผิด จี ที นะฮะ ไอ แปด ตัวเปิดประทุน Roadster นะฮะ Pista Pista ไม่พอนะฮะ มี สี่ห้าแปด มาด้วยครับ Pista หมายคันนะฮะ สีแดงอันนี้ตัวเปิดประทุนครับ จัดไปกับ ที ดี เอฟ นะครับโอ้โห ยังรอครับ นี่นะฮะ ตัว ที ดี เอฟ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คันทั่วโลกครับ ราคาตอนนี้ขึ้นไปถึง หนึ่งล้านดอลลาร์แล้วนะฮะ โอ้โห มีโชว์ครับ มีโชว์ โอ้โห โชว์นิดนึงครับ มีโชว์ครับ โอ้โห นี่ครับ มากับ Bugatti Chiron นะฮะ จอดกันริมถนน สดๆอย่างนี้นะฮะ โอ้โห คันนี้ผมเคยเจอมาแล้ว จอดที่จอดนะฮะ บอกเลยว่าเด็กดูไบจัดเองนะครับ โอ้โห สุดๆครับ ขับหล่อๆเลยฮะคนนี้ โอ้โห มาจอดริมถนนฮะ นี่ครับ นิดนึงนะฮะ Aston กับ Ferrari ครับ แต่นี่นะฮะ คือ รถระดับโหดนะฮะ กับ Bugatti Chiron หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ดับเบิลยู สิบหก แปดจุดศูนย์ ลิตร Quad Turbocharge โอ้โห นี่ครับ จัดไป Scuderia นะฮะ โอ้โห นี่ครับ Chiron ฮะ บอกเลยว่าโคตรหายากโน้นนะฮะ มีเบลลี่อาณาจอดเท่ๆอยู่เลยนะ คลาสสิกจริงๆครับ โอ้โห ลูสทอด ปุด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 เลยนะ โอ้โห ตรงนี้คันแรกเข้างานปุ๊บ ต้องไม่พลาดนะฮะ กับตัว Jaguar เอ็กซ์ เจ สองสองศูนย์ นะฮะ สามจุดห้า ลิตร วี หก ครับ ห้าร้อยสี่สิบสอง แรงม้า ขับไปแค่ไม่ถึง หนึ่งพัน ไมล์โอ้โห โคตรใหม่ ไปดูตรงนี้นะฮะ Lamborghini Centenario Roadster ฮะหนึ่งใน ยี่สิบ คันในโลก ในอเมริกาเนี่ย ตัว Roadster มีถึง เก้า คันเลยนะฮะ เก้า คัน เท่ากับเกือบครึ่งหนึ่งของที่มีทั้งโลกเนี่ย อยู่ที่อเมริกานะครับ ขับไปไม่ถึง หนึ่งพัน ไมล์อีกแล้ว ตามสูตรนะฮะ ก็ขับไปนิดเดียวนะฮะ รถสภาพยังใหม่เอี่ยมนะครับ ดูด้านหน้านะฮะ คาร์บอนไฟเบอร์ครับ ด้านข้างคาร์บอนนะฮะ side skirt คาร์บอนครับ ด้านหลัง rear bumper เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันฮะ diffuser เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ ล้อเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ center lock ครับ จบที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็มัน ห้าสิบ กว่าเกือบ หกสิบ ล้านฮะ ถ้าบอกเลยว่ารถระดับนี้ ผมรวมภาษีนำเข้าไทยให้อ่ะ ผมคิดว่าระดับนี้นะฮะ น่าประมาณร้อยปลายๆเกือบ สองร้อย ล้านอ่ะนะฮะ Centenario นะครับโอ้โหบอกเลยว่า Roadster ด้วยนะฮะ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับหนึ่งใน ยี่สิบ คันในโลกฮะเก้าคันอยู่ที่อเมริกาครับ มีสองสีครับฟ้า อยู่ด้านหน้านะฮะ Ford จี ที ก็ขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ถึง หนึ่ง ล้านดอลครับคันนี้ Ford จี ที นะฮะโอ้ยผมเจอในทริปนี้น่าประมาณสิบคันละ Saleen เอส เจ็ด นะฮะ คันนี้ Twin Turbo นะครับ จบไปที่ หกแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะฮะ เดี๋ยวผมแปลงให้ประมาณสักเอ่อยี่สิบกว่าล้านบาทนะฮะ บอกเลยว่ารถอย่างนี้ถ้าอยู่ในไทยก็น่าจะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ล้านน่ะ ราคาประมาณนั้นเลยนะฮะ โคตรโหดครับ Ford จี ที นี่น่าจะเกือบเกือบร้อยล้านนะถ้าอยู่ไทยนะฮะ นั่นมี เก้าหนึ่งแปด Spider นะครับ ขายออกเหมือนกันที่นี่ขายออกกันแทบจะ ทุกคันแล้วนะฮะ เรียกว่าโหดจริงๆนะฮะ เก้าหนึ่งแปด Spider ครับ คันนี้ Weissach Package ด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่าโคตรสุดนะฮะ ผมได้มาอยู่ข้างหน้า จริงๆอยู่ข้างหน้า ข้างหลังเนี่ยนะครับ McLaren พี วัน GTR นะฮะหนึ่งใน สามสิบห้า คันทั่วโลกฮะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ารถคันนี้มีความพิเศษยังไง สุดแค่ไหนนะฮะตอนคันนี้ครับ พี วัน GTR นะฮะ เป็นรถคันที่ ยี่สิบหก จาก สามสิบห้า คันนะครับ ขับไปอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์เท่านั้นฮะตั้งแต่ใหม่ๆเลย รถคันนี้นะครับใช้เครื่องอยู่ที่ สาม ขออภัยนะเสียงดังนิดนึงตอนนี้เขาประมูลกันอยู่นะฮะแต่ฟังผมไปก่อนแล้วกันนะฮะ เครื่อง สามจุดแปด ลิตรนะครับ วี แปด นะครับ Twin Turbo Charge นะครับ บอกเลยว่าคันนี้แรงแน่นอนนะฮะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมีตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่เพิ่มแรงมานะครับ รถคันนี้นะฮะใช้ท่อที่เป็นไทเทเนียมอลลอยนะฮะ เรียกว่าท่อลั่นๆเลยนะครับ ล้อเนี่ยใช้ตัวสิบเก้า นิ้วนะฮะ รถคันนี้นะครับสังเกตได้เลยครับว่ากระจกเนี่ยจะมีความแตกต่างกับตัวกระจกของตัว พี วัน นะฮะ เพราะรถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อที่จะทำให้มันอยู่ใกล้กับสายตาของคนขับมากขึ้นนะฮะ กระจกเนี่ยเป็นตัวโพลีคาร์บอเนตนะฮะ ในส่วนของ พี วัน GTR นะสิ่งที่แตกต่างกับ พี วัน ชัดเจนนะครับ ดูครับตัวด้านหน้านะฮะเป็น front เอ่อ เรียกว่าอะไรเอ่อ front splitter โอ้ พูดคิดไม่ออก <laughs> front splitter นะครับ แล้วก็ตัวขนาดเนี่ยไม่เหมือนกับตัว พี วัน นะฮะ ด้านหน้านะครับ แต่ไฟหน้าเนี่ยเหมือนกันนะฮะ เหมือนกับตัว พี วัน นะครับ แต่ พูดเลยว่า aerodynamic อะไรต่างเนี่ย ต่างกับ พี วัน แน่นอนนะฮะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น track focus เลยนะฮะ เป็น track แล้วก็ไม่สามารถขับบนถนนทั่วไปได้นะครับคือผิดกฎหมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดเกี่ยวกับ พี วัน GTR นะครับ บางคนก็อาจจะเห็นบอกว่า เฮ้ย คันนี้หมายเลข สิบเอ็ด คันที่ สิบเอ็ด หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ คือน่าจะเป็นหมายเลขเอ่อพวกนักแข่งนะฮะ อันนี้ปกติผมก็จะพูดแค่ Ford จี ที เออ Ford จี ที เนี่ยเราเจอคันบ่อยคัน แต่ Ford จี ที คันนี้ดูครับปึ๊บ ขับไปแค่ สาม ไมล์ ผมเดินวันนี้ยังมากกว่า สาม ไมล์อีกนะ รถใหม่โคตรๆครับ ไม่เคยจดทะเบียนมาก่อนนะฮะ Chiron
Two million five.
โอ้ สปอร์ตนะฮะ
Two million five hundred thousand.
หล่อๆเลย
Hands high. Two million five hundred thousand. Two million five. Thank you. Three million dollars now. Three million fifty.
ค่อยๆค่อยๆลดราคาลงมา
Pretty weak, I know. Three million fifty. Three million twenty-five. Three million fifty.
ต่อกัน ชิวที่หมาย
Three million fifty thousand dollars.
ครับสองคนนี้
Three million fifty thousand dollars. Three million fifty. We're at three million twenty-five. Three million fifty thousand dollars. Three million one hundred thousand dollars. Devin, third and final call. Three million one hundred thousand dollars. He said no. Sold. Three million fifty thousand dollars.
จบครับ โอ้โห
Four zero one three.
ร้อยล้านครับคันนี้ที่อเมริกายังไม่รวมภาษีนะฮะหนึ่งร้อยล้านครับ เข้าไทยสามร้อยโอ้โหโคตรโหดครับสำหรับ
Yes.
Chiron Sport นะฮะ ดับเบิลยู สิบหก ของทาง Bugatti นะฮะ Quad Turbo Charge ไปนะครับ แปดจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ โอ้โห คุ้มๆเลยฮะ คันนี้ huayra นะฮะ huayra อันนี้ สิ่งที่ พิเศษสำหรับคันนี้นะฮะ huayra เนี่ยก็ ถ้าผมจำไม่ผิดมีร้อยคันนะ แต่ว่าที่โหดนะฮะ คือคันนี้ full carbon X full exposed carbon เลย คาร์บอนทั้งคัน คือโคตรโหดสเปคนี้นี่คือราคาแบบ แพงนรกอะ <laughs> นะฮะหนึ่งในรถที่หายากที่สุดคันหนึ่งและเป็นรถที่ทำลายสถิติโลกนะครับ กับรถ เอส เอส ซี Ultimate Aero จี ที นะครับน่าจะเป็นมาจาก Twin Turbo นะฮะรถคันนี้นะครับ หกจุดสาม ลิตร วี แปด นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม แรงม้านะครับ Twin Turbo โอ้โหโคตรแรงครับ และทำสถิติโลกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะทำลายสถิติโลกตอนนั้นน่าจะมาปี สองพันสิบเอ็ด หรืออะไรพวกนี้นะฮะ มีคันนี้เป็นคันแรกของโลกนะครับ คันแรกของโลกเลย number number one เลยนะฮะคันนี้ เอส เอส ซี Ultimate Aero โอ้โห เป็นครั้งน่าจะครั้งแรกในชีวิตผมเลยมั้งที่ได้เจอคันจริงนะฮะเรียกว่าหน้าตาก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะฮะ เหมือนรถแบบออกแบบแบบในเกมนิดนึง แต่ว่าที่สุดของโลกครับ อยู่ข้างหน้าผมนะฮะ ตัว เอส เอส ซี นะครับ ในโลกนี้มีแค่ ยี่สิบสี่ คันนะครับ มีแค่ ยี่สิบสี่ คันในโลกจริง แล้วก็ หนึ่งในนั้นเนี่ยอยู่ข้างหน้าผมนะครับ ข้างในข้างนอกเนี่ยเป็นสีน้ำสีน้ำเงินนะฮะ ข้างในเป็นสีเทานะครับ ราคาของคันนี้ฮะเขาคาดไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ล้านได้มั้ง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ล้านครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยราคาประมูลเนี่ยตกอยู่ที่ สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ สิบสาม ล้านบาทไทยนะฮะซึ่งไม่รวมภาษีนำเข้านะครับอันนี้คือราคาที่อเมริกานะครับถือว่าราคาถูกครับสำหรับรถที่เป็นสถิติโลกครับอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะฮะ เอส เอส ซี Ultimate Aero ครับโคตรโหดฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับพามาดูงานประมูลขายออกแทบทุกคันนะฮะผมบอกราคาตีเป็นราคาไทยโดยที่ไม่รวมภาษีหรือประมาณถ้ารวมภาษีก็บอกเป็นราคาประมาณนะฮะถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง pb supercar นะครับให้ pb supercar เป็นช่องเดียวในไทยนะฮะที่พาไปดูไฮเปอร์คาร์นะครับแบบเกาะติดขอบสนามอย่างนี้เลยนะฮะถ้าอยากให้ไปรีวิวไฮเปอร์คาร์คันไหนครับเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมพา pb supercar ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม